ว่าเอ๊ะราคาเท่าไหร่เหมาะสม แล้วเราจะสื่อสารยังไง
ค่ะ
ให้เขารับรู้ได้
อืม
การทำเป็นสินค้า เอส เอ็ม อี เนี่ยผมเคยไปฟังสัมมนาหนึ่งคือเขาบอกว่า
ค่ะ
สินค้า เอส เอ็ม อี เนี่ยไม่ใช่สินค้าที่ขายถูกนะ
ค่ะ
เป็นสินค้าที่ต้องต้องขาย ขายแพง คือเขาพูดว่าขายแพงแต่ว่าผมขอเปลี่ยนนิดนึง
อ่า อ่า
ว่าต้องขายราคาสูงที่ไม่แพงคำว่าราคาสูงที่ไม่แพงคือ
ค่ะ
ราคาอาจจะดูมากกว่าคนอื่น แต่ว่าคุ้มกับสิ่งที่เราได้ คือไม่แพงฮะ
งั้นงั้นก็ต้องเรียกได้ว่า reasonable price ในภาษาศัพท์การตลาด
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
คือคือเหมาะสมกับคุณภาพของเขาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ต้อง reasonable price สำคัญ คือมันไม่สำคัญที่ว่าถูกหรือแพงกับการจ่ายต่อต่อหนึ่งครั้งแต่สำคัญว่าสิ่งที่เราจ่ายกับสิ่งที่ได้เนี่ย
อืม ค่ะ มันคุ้มไหม
คุ้มกันหรือเปล่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ทำการเปรียบเปรียบเทียบเลยนะฮะอย่างหลอดเล็กๆของเราเนี่ยสี่สิบกรัมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
เราใช้ได้ประมาณเกือบสามเดือน ถ้าเทียบกับยาสีฟันธรรมดา คือหลอดหนึ่งร้อยหกสิบกรัมเนี่ยสองหลอด
อืม หลอดใหญ่อีกต่างหาก
หนึ่งร้อยหกสิบกรัม
แต่สองหลอด
ใช่ฮะเทียบกับอันนี้ใช้ต่อหนึ่งหลอดเล็กสี่สิบกรัม
ค่ะ ต่อหนึ่งหลอดอ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปรียบเทียบราคาให้ดูเลยว่า
ค่ะ
คือเรื่องราคาเราไม่แพ้นะ แต่เราอาจจะต้องใช้วิธีการ communicate เยอะนิดนึงใช่
สื่อสารหน่อย educate ว่างั้น
ใช่ ต้อง educate มากหน่อย ต้องเหนื่อยในการที่จะสื่อสารนิดนึง
ค่ะ educate เองไหมสื่อสารเองไหม
ต้องต้องทำเองนะช่วงแรกเราก็ต้อง
เออ
train ของคนคนที่จะเป็นพนักงานขายหรือว่า
ค่ะ
พี ซีของเราอะให้ให้ให้บอกได้ได้ว่าสินค้าเราดูราคาสูงแต่จริงๆแล้วมัน
อืม อืม
reasonable price จริงๆ คือ
เออ
คือใช้เท่ากับสองหลอดใหญ่ของทั่วๆไปอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถามว่าราคาเจ็ดสิบบาทเนี่ยสองหลอดใหญ่คุณก็ซื้อประมาณเดียวกัน
เออ
ราคาเดียวกันหลอดละสามสิบห้าบาทหลอดใหญ่สองหลอด
อืม ค่ะ
เท่ากัน
เท่ากัน
ก็ที่เหลืออยู่ที่คุณละว่าคุณอยากจะได้สินค้าที่
อืม
ดีไปเลยใช้ราคาเดียวกันกับสินค้าที่ดูเหมือนเราได้ปริมาณเยอะอะไร
ค่ะ อ่า
แต่ว่าคุณภาพก็จะแตกต่างกัน
อืมอ่ะส่วนสินค้าไปแล้วราคาไปแล้วช่องทางการจำหน่ายนอกจาก Golden Paste แล้วมีที่ไหนอีกไหมคะ
ก็เราจะเริ่มต้นจาก Golden Place เป็น reference ที่ดีนะฮะพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเริ่มเข้า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันจะมีเยอะเป็นพวกช็อปที่เกี่ยวกับขายสินค้าสมุนไพรอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ สมุนไพรอืม
บางบางที่ก็จะมีสาขาเหมือนกัน
อืม
บางที่ก็อาจจะเป็นเดี่ยว เป็นเจ้าของทำเองฮะแล้วก็เริ่มขยายไปตามจุดต่างๆนะฮะจนมาถึงจุดหนึ่งที่เริ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม
เริ่มเริ่มตัน นะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเข้าพวก
อืม
Modern Trade
อืม
ครับคราวนี้ Modern Trade เนี่ยรู้แล้วว่าพอหลังจากสนามภูธรที่เราว่าเนี่ยตอนนี้เราเป็นสนามระดับประเทศแล้วนะ
อืม ประเทศแล้วนะอ่าค่ะ
ประเทศประเทศแล้วเพราะว่าคู่แข่งเราเป็นเรียกว่าเป็นรายใหญ่แล้วนะเป็น big player แล้วนะเป็นยาสีฟันดังๆเนี่ยไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อทุกคนต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องเอ่ยอ่าก็รู้กันอยู่
สีแดงเขียวอะไรมีสารพัดสีใช่ไหมฮะแข่งกันน่าดูเต็มที่เลยโปรโมชั่นอะไรทุกอย่างเนี่ยพอเรารู้ว่าเราจะเข้าตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย
<laughs> ค่ะ อ่า อืม นั่นน่ะสิทำไง
เราก็เอ๊ะถ้างั้นเนี่ยเราจะเข้า Modern Trade เนี่ย
อืม
เราต้องเลือกเข้าเหมือนกันนะ
ค่ะ
เราโปรยมากเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าไม่มีคือถามว่าพอถึงจุดนั้นเนี่ยถามว่าเงินที่พอที่เราจะจ่าย
ค่ะ
กับการพวก ค่า entrance fee อะไรพวกเนี้ยมันมันก็มีอ่ะเพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าไปแต่ละที่เนี่ย
อืม อืม
แล้วเราจะแข่งกับเขายังไง
อืม
มันก็กลับมาที่ว่าเราต้องมีกลยุทธ์ในการเข้าเหมือนกันนะ
ค่ะ
ผมก็เลยเลือกว่าถ้างั้นเราเลือกที่จะเข้า Modern Trade
อืม
ทีละเจ้าดีกว่า
อื
แล้วก็เริ่มจาก Tops
ม Tops ซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ฮะ Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยถือว่าเป็นอ่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นค่อนข้างพรีเมียม
ค่ะ อืม
กว่าทั่วๆไปกว่าพวกที่เป็นไฮเปอร์มาร์ทหรือว่า discount store
ค่ะ อ่า Discount Store อ่าค่ะ
นะฮะ เพราะว่าดูจากสินค้าเรารู้แล้วมันมีมีสินค้านอกอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เขามี
อืมอืม ค่ะ
category ค่อนข้างชัด
ชัดอืม
อ่าเขาจะมีสี่ category ของเขาเลยเป็น
ค่ะ
Tops เอ่อ Food Hall Tops Market Tops Super อะไรเงี้ยฮะ
อื มอืมอืมอืม
แล้วก็บอกว่าเอองั้นเราขอเข้าสอง สองอันที่เป็น category บนของเขานะ
ค่ะ
Tops Tops Market แล้วก็ตัว
ค่ะ
Central Food Hall
ค่ะ
คราวนี้ปุ๊บเราเข้าไปปุ๊บเหมือนเดิมแล้วก็ทำกิจกรรม
อืม
นะครับเราทำกิจกรรมโดยตรงในใน store เขาเนี่ยค่าใช้จ่ายสูง แล้วเราไม่สามารถจะ
ค่ะ
control การการทำงานของพนักงานได้เอง แล้วก็เลือกที่จะทำเป็นการแบบว่าทำทางอ้อม
อืม
ก็เลยการไปจัดทำอีเวนต์
ค่ะ
เปิดบูธในห้างเซ็นทรัลเลย
อ่าค่ะ
นะครับ ที่เป็นลานกิจกรรมตามห้างเนี่ยเราไปทำตลอดปีที่เราเข้า
ค่ะ ค่ะและผลตอบรับตอบรับเป็นยังไง
ผลตอบรับมาสินค้าเราอยู่ได้ คือผมไม่ต้องหวังว่าเป็นอันดับหนึ่งนะ
อืม
เพราะนี่เราระดับประเทศแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขอว่าสินค้าเราอยู่ได้ ไม่โดนเคลียร์ออกก็ถือว่าเราก็
อ่า ค่ะ
success ละ
อ๋อโอเคค่ะเห็นไหมคะน่าสนใจมากแนวทาง business model ของตัว DentaMate นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับคุณคุณแอมในช่วงที่ 3 นะคะมาดูซิว่าวันนี้เขาจะหยุดการพัฒนาไหมหรือว่าบริษัทจะโตไปยังไงในช่วงที่ 3 กับ KonThaiKhemKheang ค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ KonThaiKhemKheang นะคะเมื่อกี้เมื่อกี้นอกรอบแอบลองชิมยาสีฟันไปแล้ว
ครับผม
รู้สึกว่าเย็นสดชื่นมาก
ครับผม
นะคะโอ้โหแบบว่าทั้งกลิ่นก็หอมแล้วก็ตัวของสมุนไพรเนี่ยค่ะมันลองลองป้ายดูแล้วมันแบบโอ้ยน่าทดลองดูทีเดียวเดี๋ยวต้องขอคุณแอมไปทดลองหน่อยละอ่ะโอเคค่ะช่องทางสินค้าเรียบร้อยราคาเรียบร้อยช่องทางการจำหน่ายมีทำโปรโมชั่นไหมคะกับตัวนี้
ครับผม ได้ดีเลยฮะ ก็เราจะบอกว่าเราเราคิดว่าการทำโปรโมชั่นเนี่ยการทำในห้างอะไรก็เนี่ยก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
ต้องต้องยอมรับว่าจริงๆว่าว่ามันมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องยากลำบากของ
อืม ค่ะ
เอส เอ็มอี
อืม
จริงๆเพราะทุกอย่างจะเป็นค่าใช้จ่ายหมด
ค่ะ นั่นน่ะสิ
คราวนี้การทำโปรโมชั่นมันสำคัญนะฮะมันอยู่ในพวกหลักพื้นฐานของการตลาดสี่
ค่ะ ของการตลาดอ่า
พีอะไรใช่ไหมฮะ คราวนี้เรียกว่างั้นเราต้องทำเองดีกว่า
ค่ะ
การทำเองเนี่ยเราใช้วิธีการเดิมๆ basic แต่ว่าได้ผลคือการเปิดบูธนี่แหละการจัด exhibition เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเราจะมี exhibition ตลอด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื
นะครับ
ม
ที่ว่าทุกเดือนจะมี exhibition ของเราออกเราก็จะออกเราก็จะไปออกในตาม
ค่ะ อืม
exhibition ที่เกี่ยวข้อง
อืม
หรือถ้าเป็น exhibition ที่ตรงเลยเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะออกนะครับมันก็จะมีอยู่งานงานเนี่ยแต่ส่วนใหญ่มันจะมาหนักทางด้านปลายพวกปลายปลายปีมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างณณตอนนี้เราก็จะมีงานบ้านและสวนแฟร์
อ๋อ
ซึ่งจริงๆมันก็ดูอาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าก็ยาสีฟันก็พอเอี่ยวได้บ้างของยังใช้ในบ้าน
อ่า มันก็เป็นก็พอว่าเป็นส่วนหนึ่งของในบ้านนะอ่า
ในห้องน้ำอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ก็ไปออกเพราะฉะนั้นเวลาเราไปจัดรายการลักษณะแบบเนี้ยเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้านะฮะ
อ่า อ่า ค่ะ อื ม
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยถึงสถานที่จำหน่ายด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็ยังไม่หยุดที่จะเรียนรู้
ค่ะ อืม
ลูกค้ากลับมาต่อเนื่องตลอดเพราะว่าลูกค้าทุกวันนี้
อืม
เปลี่ยนแปลงเร็วเราต้องทัน
ตามสถานการณ์นะตามโลกที่มันเปลี่ยนไปอืม
ใช่แล้วต้อง ใช่ฮะแล้วก็เปลี่ยนเร็วกว่ากว่าสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามให้เขาตามเขาให้ทันว่าทุกวันนี้เขามีความรู้สึกเปลี่ยนไปอะไรยังไงกับสินค้าเราบ้างไหมแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รู้สึกอยากจะได้อะไรกับสินกับกับยาสีฟันเพิ่มเติมที่เราดูแล้วเราเออเราจะพัฒนาเพื่อ
อืม อืม
ตอบสนองเขาได้เงี้ยฮะ
อื
แต่ก็จะมีทำต่อเนื่องตลอด
ม ค่ะที่ว่างานไปออกอย่างยกตัวอย่างมีงานอะไรบ้าง
อ๋ออย่างงานถ้าถ้าอย่างเป็นของเอ่อทางรัฐบาลนะฮะก็จะมีอย่างเช่นงานที่กรมส่งเสริมการส่งออกจัด
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับอย่างทุกทุกๆปีก็จะมีงาน Made in Thailand นะฮะงานอย่างเช่นเทศกาลต้อนรับปีใหม่
ค่ะ อืม
พวกนี้ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเอกชนก็มีเยอะเหมือนกันอย่างของพวกเครืออมรินทร์ปรินติ้งจัดเนี่ยฮะก็อย่างเช่นงาน
ค่ะ อืมค่ะ
Health Cuisine and Beauty ซึ่งปีนี้ก็เปลี่ยนเป็น
ค่ะ
Women Life นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีงานอย่างบ้านและสวนแฟร์
อืม
นะครับผมแล้วก็จะมีงานอของทางพวก เขาเรียกว่า เอ็น ซี ซี Exhibition ของทางศูนย์ศูนย์ประชุมสิริกิติ์
อ๋อศูนย์ สิริกิติ์ค่ะ
จัดก็จะมีหลายงาน Amazing Thailand Grand Sale บ้างอะไรก็คือทุกๆงานที่
อืม
ยาสีฟันเข้าไปเกี่ยวข้องได้ที่ไม่ใช่การ
ค่ะ
Metallic Metallica หรือว่า
อืม
Commart อะไรเงี้ยฮะที่เราไปไม่ได้
<laughs> ไม่รู้จะเอี่ยวยังไงนะยังไงเออใช่ค่ะ
เขา ไม่รู้จะเอี่ยวยังไงใช่ฮะ Commart Comtex อะไรเงี้ยคือมันมันมันไม่ได้ไปด้วยกัน
อะไรนะ อืม
ที่เหลืองานที่มันเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่างานที่เกี่ยวกับสินค้าของใช้ของ
ค่ะ
ของแฟชั่นอะไรบางทีก็ยังมีแอบเอี่ยวๆไปบ้างยังพอได้อยู่แล้วก็ไป
ยังพอได้อยู่อืมหรือหรือประเภทงานที่เกี่ยวกับสุขภาพ
ใช่
ได้เลย
ได้ถ้าถ้างานตรงๆนี้เราไปออก
ไปออกอยู่แล้ว
ไปออกแน่นอนเลย
แล้วผลตอบรับในแต่ละงานเป็นไงบ้างคะ
ก็ผลตอบรับดีเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกว่าสินค้าเราเนี่ยมันจะ positioning positioning ค่อนข้างชัดเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเราชัดเจน
ชัดอืม ค่ะ
เราต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งเนี่ยว่ากำลังเราเราก็มีประมาณหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไปหวังครองตลาดหรือว่าไปหวังว่าทุกคนใช้เนี่ยมันคงไม่ได้
ค่ะ อืม
และทุกวันเนี่ยผมว่า positioning มันเหมือนก็จะเป็นจุดที่สำคัญกับจะที่สุดเลยฮะของการทำสินค้าเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าสินค้าเราเนี่ยเหมาะกับลูกค้าแบบไหน
อืม อืม อืม
แล้วเพียงแต่เราเอา พยายามทำตัวของเราเนี่ยเข้าไปให้ใกล้เขามากที่สุดให้เขารู้จักเรา
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกค้าแล้วก็มีการอ่า repeat ซ้ำ
อืมซื้อซ้ำอืม
ซื้อซ้ำเนี่ยต่อเนื่องแล้วก็เป็นการขยาย
อืม
แล้วก็เป็นการทำตลาดอีกอย่างหนึ่งคือการตลาดแบบ word of mouth อย่างเงี้ยฮะคือว่า
อืมปากต่อปากอืม
ใช้ปากต่อปาก ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันเป็น มันเบสิกแล้วก็เป็นกลยุทธ์ที่ดูง่ายๆแต่ว่ามีอานุภาพสูงสุดแต่อาจจะช้านิดนึง
อืม ค่ะ อืมเอานี่ไงเพราะเนื่องจากความช้าไงบางผู้ประกอบการก็อาจจะละเลย
ใช่หรือว่าอาจจะอยู่ไม่ไหวซะก่อน
ในเรื่องของกลยุทธ์แบบนี้เออหรือหรือหมดแรงไปก่อนแล้วเพราะว่า
ใช่หมดแรงไปซะก่อน
เอส เอ็ม อี เนี่ยอะไรก็คือทุน
ใช่ฮะ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
อื
แต่เราก็พยายาม
ม
balance ดีๆฮะเราเราโตก็เราจะค่อยๆโตเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่ว่าความความรู้สึกผมค่อยๆโตเนี่ยแต่ระหว่างอ่าปีที่หนึ่ง
อืม อืม
จนถึงปีปีที่สี่เนี่ย
ค่ะ progress เป็นไง
แล้วก็ progress ก็พันเปอร์เซ็นต์คือขึ้น
โอ้โหนี่มันกระโดดเลยนะคะเนี่ย
ขึ้นขึ้นมาแต่ว่ามันเหมือนกับมัน มันอาจจะมีความชันสูงแต่ว่ามันมันก็ชันต่อเนื่อง
อืม อืม
ซึ่งตัวนี้มันก็เออเราก็เราก็ภูมิใจแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรายังเล็กๆอะ
อืม
ในช่วงเริ่มต้นตัวนี้อาจจะไม่ได้เป็นการพิสูจน์ว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ทางหาที่จะขยายเราเนี่ยเป็นโจทย์สำคัญที่เราจะโตต่อไปยังไง
อ๋อ ค่ะแต่ว่าที่บอกประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่ธุรกิจนะตัวสินค้าด้วยเห็นว่าได้รางวัลมากมายมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ครับผมก็เริ่มจากใน เริ่มเริ่มจากในประเทศก่อนแล้วกันนะฮะตัวเดนตาเมทเองเนี่ยคือพอเราทำมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าธุรกิจเราเนี่ยเราเข้าโครงการนะฮะโครงการของ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ็น อี ซี นะครับซึ่งเป็นโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมอืม
ครับผม ซึ่งผมก็จะเมื่อสักปีที่แล้วผมได้รางวัลเป็นหนึ่งในยี่สิบราย
ค่ะ
นะฮะที่ได้รางวัล เอ็น อี ซี Award
อืมเหรอคะ
คือจากที่ทำมาทั้งหมดห้าปีมีร่วมๆน่าจะเป็น
ค่ะ
ห้าพัน
อืม
ห้าพัน ธุรกิจที่
ค่ะ
ที่เข้ามา ห้าพัน คนที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้ทั้งหมดนะฮะเราเป็นหนึ่งในยี่สิบรายที่ได้รางวัล
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ตัวนี้นะฮะก็ภูมิใจแล้วก็จะมีเข้าของสสว
ค่ะ
คณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมสสวนะฮะ
และย่อมอืมค่ะ
ก็จะมีโครงการ Flying Geese นะครับ
อืม
ยุทธการ ฝูงห่าอะไรเงี้ยจะเป็น
ค่ะ
คือเหมือนกับ เอส เอ็ม อี ที่ทำธุรกิจมาเนี่ย
ค่ะอืมได้ยังไงอืม
เราก็ได้ห้ารางวัลเลย
อืม
ของรายของรายการเวทีนี้
จำได้ไหมคะว่าได้อะไรบ้าง
ก็จะมีรางวัลใหญ่สุดก็คือ Best of the Best เอส เอ็ม อี เหมือนเป็นเป็นรางวัลอันดับหนึ่งของเอส
อืมค่ะ
เอ็ม อีทั้งหมดเลย แล้วก็มีรางวัล Best Practice
อืม
ของภาคกลาง
ค่ะ
คือเฉพาะธุรกิจที่อยู่ภาคกลางใช่เป็นภูมิภาค
ก็คือภูมิภาคอืมค่ะ
แล้วก็มี Best Practice ของผลิตภัณฑ์สมุนไพรเวชภัณฑ์อะไรเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็การ อีกสองอันจำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้โอ้เพราะได้เยอะมากเลยนะเท่าที่เล่ามาเนี่ย
ก็แบบว่าฟุกๆเหมือนกันนะก็ดูว่าเออเราก็มันก็เป็นการเป็นกำลังใจ
ตอนนั้นเราเข้าเข้ายังไงคะเราตัดสินใจโอเคเข้าไปลองดูว่าจะได้ไหม
คือคือรางวัลเนี้ยเป็นรางวัลที่เราไม่ได้ส่งประกวดเองนะฮะคือเป็นรางวัลที่ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ
อืม ค่ะ
ที่เป็นหน่วยร่วมของสสวทั้งหมดทุกศูนย์เลยในทั่วประเทศเนี่ยเขาจะคัดเลือกอ่า
อา ค่ะ ค่ะ
incubator
อืมอืม
คือเหมือนกับผู้บ่มเพาะธุรกิจของเขาเนี่ยแต่ละแต่ละศูนย์บ่มเพาะเนี่ยเลือกมาหนึ่งรายแล้วก็ส่งชื่อเข้าไปมีคณะกรรมการ
ผู้ค่ะอืม ค่ะ ส่งเข้า
พอคณะกรรมการคัดเลือกมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนึงก่อนเป็นเหมือนรอบแรกเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
พอเข้ารอบแรกปุ๊บเราก็เข้าโครงการ
อืม
พอเข้าโครงการปุ๊บเนี่ยเขาก็คงจะดูพัฒนดูจาก การพัฒนาแล้วก็จากที่ผ่านมาด้วยพัฒนาด้วยตั้งแต่เริ่มโครงการของสสวเลยเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนมาถึงวันนี้เป็นยังไงก็มีคณะกรรมการพิจารณา
อืม
ปรากฏว่าก็เหมือนกับคณะกรรมการก็พิจารณาตัวของตัว Novus ตัว Dentamed เองเนี่ยก็คือเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
best of the best
อืม
แพ็คของไอโครงการนี้
อืมภูมิใจไหมคะคุณแอม
ก็ก็หายเหนื่อยครับผม ถ้าทำไม่ได้ไง
<laughs> วันที่รู้นี่แบบเฮ้ยอย่างนี้เลยไหมคะ
ก็ถือว่าเออเราทำมาก็เรียกว่าเราก็ได้อะไรว่าธุรกิจก็โตด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รางวัลก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำก็ถูกทางแล้วเนี่ยฮะ
อืม ถูกทางแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ก็ไม่ยังไม่ยัง
วันนี้ วันนี้จะไปยังไงต่อเนี่ยสิกำลังจะถาม
ใช่ใช่ก็เลยไปต่อใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็ไปก่อนวันนี้ละคือเมื่อปีปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เราได้ซุ่มพัฒนาสินค้าใหม่อีกตัวหนึ่ง
ต้องใช้คำว่าซุ่มเพราะยังบอกใครไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ซุ่ม ใช่ใช่ตอนนี้ยังเป็น confidential อยู่นะฮะเพราะว่ามันเรื่องเงื่อนไขทางธุรกิจเนี่ยนะฮะ
โอเคค่ะ อืม
ซึ่งตัวนี้เราจะเน้น export เป็นหลัก
อื
นะครับแต่
ม
แต่บอกได้แง้มๆนิดนึงว่าเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับ
ค่ะ
oral product เนี่ยแหละ
อื
เพราะเราเรามาทางนี้เราคิดว่าชัด
ม ค่ะ
นะฮะ ก็ไปร่วมร่วมพัฒนานะฮะการวิจัยนะฮะแล้วก็
ค่ะ อืม
เป็นตัวแทนของวชคณะกรรมการ
อืม
วิจัยแห่งชาตินะครับวชเนี่ยเขาจะมีจัดเป็นการประกวดสิ่งประดิษฐ์ระดับนานาชาติ
ใช่ใช่อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราไปประกวดที่ประเทศเกาหลีใต้ชื่อว่างาน
ค่ะ
Seoul International Invention Fair
อืม
นะครับที่ประเทศเกาหลีใต้
ค่ะ
ซึ่งก็มีหลายประเทศมีนานาชาติมีประเทศเกาหลีด้วยแล้วก็จากหลายๆภูมิภาคใช่ยุโรปก็มีทางฝั่งทางฝั่งอเมริกาก็มีอย่างเงี้ยฮะ
ที่อื่นด้วยอืมอืมอืม ค่ะ
แล้วก็ทางเอเชียใต้เอเชียตะวันออกกลางอะไรก็มี
อืม
ก็เราเข้าไปปรากฏว่าเขาจะแข่งเหมือนกับเป็นฟิสิกส์โอลิมปิกอะไรทำนองนี้ฮะคือจะเป็นเกณฑ์ไม่ใช่ว่าเอาคนที่หนึ่งอันดับหนึ่งเลยเงี้ย
อืมอืม ค่ะ อืมอืม
ปรากฏว่าอ่าพอเข้าไปปุ๊บก็ผมก็ไป present นะครับ กับคณะกรรมการที่เข้ามาตรวจ
ค่ะ
ของรายการนี้ก็ปรากฏว่า เราก็เป็นได้รางวัลเหรียญทอง
อื